มาพบกับจุ๊บจัดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จุ๊บมาอยู่กับรุ่นสุดคุ้มอีกรุ่นหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นรุ่น Hilander นะครับ 4 ประตู LDA นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ เป็นรุ่นเริ่มต้นสำหรับตัว Hilander แต่ว่าออปชันที่ได้มาก็คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างมากเลยนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกดูหล่อ นะครับ สวยงามนะครับ มีทั้ง ในส่วนของไฟที่เป็น Daylight นะครับ เลนส์ LED ไฟ หน้า ตรงนี้แบบ 2 ชั้นเหมือนกับตัวแพงเลย นะครับ แล้วก็คันนี้พิเศษตรงที่ ได้มีการตกแต่งนะครับ ใส่เป็นในส่วนของล้อแม็กที่เป็นล้อแม็กแบบออฟโรดนะครับ ตัวนี้ให้ ใส่เป็นในส่วนของขอบ 18 นะครับ ยางจะเป็น Raiden Monster นะครับ เป็นยาง all terrain ยาง all terrain เนี่ยก็คือสามารถใช้ได้ทั้ง ทางฝุ่น แล้วก็ทางที่เป็นลาดยางมะตอยนะครับ ก็คือใช้ได้แบบ 2 แบบเลย นะครับ ก็เหมาะกับลูกค้าที่ 1 คือชอบความสวยงามนะครับ แล้วก็มีลุยบ้างนิดหน่อย นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าชอบลุยแบบลุยจริงๆเลยปีนป่ายออฟโรดจริงๆเลยก็ต้องใส่เป็น MMT นะครับ เป็นยาง mud terrain ดอกก็จะใหญ่กว่านี้นะครับ โอเค มาดูด้านข้างนะครับ ก็ตัวนี้ก็ให้ในส่วนของเส้นสายของ D-Max เนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าสวยอยู่แล้วนะครับ โอเค คันนี้ก็เป็นรถที่มาจอดโชว์ครับยังไม่ได้มีลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในนะครับว่าออปชันของตัว LDA เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผม ครับผมภายในของตัว LDA เนี่ยนะฮะก็ยังให้เป็นในส่วนของเบาะที่เป็นเบาะผ้านะครับ แต่ว่าในส่วนของเบาะผ้าเนี่ยก็สามารถระบายความร้อนได้ดีนะครับแล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบแบบไหนนะฮะแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์แบบ แมนนวลนะครับแต่ว่าเกียร์ของตัว เนี้ยก็คือจะเป็นสีดำไม่ได้มี สีเงินตัดตกแต่งนะครับแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยก็จะมีปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันให้นะครับก็สะดวกสบายครับรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนรายการ นะฮะตัวนี้ก็ยังมีในส่วนของจอให้ตรงกลางอีกพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับจอเป็นจอขนาด7นิ้วนะครับ ส่วนแอร์ก็ยังเป็นแบบมือหมุนนะครับมีที่เสียบ USB กับช่องกับ AUX นะครับ นะฮะแล้วก็มีที่ชาร์จ 12 โวลต์ นะครับ โอเค นะตัวนี้ก็เหมือนกับ D-Max ทั่วไปนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวนี้ก็คือจะได้เป็นเบาะผ้าไปนะครับกระจกมีในส่วนของก้านปรับตัดแสง นะครับ ตัวนี้ก็มี ในส่วนของไฟ มีไฟปะหรือว่ามีแต่กระจก เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ นี่ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับถ้าเป็นในส่วนของตัว LDA นะครับจะมีแต่เป็นกระจกส่องแสงหน้ากระจกแสงหน้า นะครับ ครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจรถ Isuzu นะฮะถ้าอยากได้เป็นรุ่นเริ่มต้นประหยัดเงินนิดนึงนะฮะก็ผมแนะนำเป็นรุ่นนี้เลย LDA นะครับตอนนี้จุ๊บทำโปรอยู่ด้วยนะครับ ดาวเริ่มต้นเพียง 67,777 บาทนะครับสามารถเลือกได้ว่าจะเลือกเป็น ล้อแม็กยาง all terrain แบบนี้หรือว่าจะแต่งเป็นทรงซิ่งสมัยนิยมนะครับโหลดใส่ จัดทรงยีราฟแคะอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้นะครับก็ยังไงก็ติดต่อหาจุ๊บจัดให้นะครับเดี๋ยวจุ๊บทิ้งในส่วนของลิงก์เพจเบอร์โทรไลน์เอาไว้ให้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ